สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการติดตั้งโคมไฟถาดคริสตัลทรงกลมไต่ระดับ สามารถที่ใช้กับหลอดไฟได้หลากหลายสีในขั้ว E27 มาพร้อมกับแผงไฟ LED สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ 3 สเต็ปพร้อมกับระบบเสียงเพลงบลูทูธแล้วก็มีรีโมทในการควบคุมการ control ทีนี้เราก็จะไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ วิธีการติดตั้งก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการติดขายึดห้อยของดวงโคม ติดกับฝ้าด้านบน เราอาจจะใช้ลวดหรือว่าสลิงในการดึงยึดขึ้นไปที่โครงหลังคาของจันทันก็ได้ หรือว่าอาจจะเสริมโครงฝ้าซีลายสำหรับยึดขาของดวงโคมก็ได้นะครับ เมื่อติดขาชุดของดวงโคมเสร็จทีนี้เราก็นำถาดขึ้นเป็นทำการติดตั้งเข้ากับขนาดน็อตเบอร์ 8 แล้วก็ทำการขันน็อตเอาไว้ แต่อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ เราก็จะทำการต่อสายก่อน การต่อสายสีฟ้าก็เป็นนิวตันสีน้ำตาลก็เป็นลายตีเกลียว แล้วก็ใช้ไวนัทในการล็อก หลังจากนั้นก็ตามด้วยเทปพันสาย เมื่อเราทำการต่อสายไฟเสร็จก็เก็บเข้าไปในถาด หลังจากนั้นก็ทำการขันน็อตของถาดชุดดวงโคมตัวนี้ขันทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่ 4 ตัวแล้วก็ขันให้แน่น ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือในการติดตั้งคริสตัล การติดตั้งชุดคริสตัลนะครับ เราก็จะไปเริ่มชุดที่ 1 ด้านนอกของถาดชุดดวงโคม ก็จะเป็นลักษณะของกลีบแก้วโค้ง ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปดอกไม้ก็จะมีทั้งหมด 15 ชุด ก็คือชุดใหญ่ 15 ชุดเล็ก 15 นะครับ เราก็จะทำการใส่สลับกัน เมื่อเราทำการติดชุดที่ 1 ด้านนอกเสร็จทีนี้ชุดที่ 2 ก็จะเป็นด้านในสำหรับชุดที่ 2 ก็จะมีอยู่ 2 ชุดเหมือนกันนะครับ เป็นแท่งลักษณะสีเงิน แล้วก็ ชุดที่ 2 ก็แท่งสีเงินแต่ก็จะมีคริสตัลติดที่ปลายนะครับ เมื่อเราติดเสร็จ ทีนี้เราก็จะตกแต่งด้วยลูกคริสตัลที่เล่นต่างระดับก็จะมีทั้งหมด 15 ลูกหรือว่า 15 ชุดนะครับแล้วก็จะแบ่งออกเป็น 3 ชุด ชุดที่ 1 9 ลูกนะครับ ในระดับ step ที่ 1 แล้วก็ step ที่ 2 ตัวนี้ก็จะต่ำลงมาอีกนิดหนึ่งคือ 5 ลูก แล้วก็ step สุดท้ายก็ลูกสุดท้ายตัวนี้กำลังใส่นะครับ เมื่อทำการประกอบชุดแก้วพร้อมกับลูกคริสตัลนะครับ เสร็จแล้วออกมาก็สวยงามเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปทำการติดตั้งสวิตช์ไฟ แล้วก็จะทำการทดสอบระบบไฟดูนะครับ ว่าสีสันจะสวยงามขนาดไหนสำหรับชุดสวิตช์นะครับ เมนแสงสว่างก็จะเป็น 2.5 1.5 ก็จะจ่ายไปยังดวงโคมนะครับ เมื่อเราประกอบชุดที่ 1 เสร็จ ทีนี้ก็ชุดที่ 2 เขาก็จะมีอยู่ 3 ชุดด้วยกัน ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ชุดที่ 3 เมื่อเราทำการต่อสายเสร็จทีนี้เก็บสายเข้าไปในบล็อก แล้วก็ทำการประกอบสวิตช์เข้าไปในบล็อกขนาด2x4 แล้วก็ทำการขันสกรูใช้ระดับน้ำเช็คระดับความเที่ยงตรง ตัวนี้เราก็จะติดตั้งเป็นลักษณะแนวตั้ง 3 ชุดเรียงกัน แล้วก็ทำการปิดฝา เมื่อเราทำการปิดฝาเสร็จทีนี้ก็จะทำการทดสอบระบบไฟนะครับด้วยการเปิดสวิตช์เราไปดูชุดของดวงโคมไฟ แสงสีก็โอเคสวยงามเลยนะครับ เหมาะสำหรับห้องโถง ดูดีมีมิติสวยงามโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ